สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไม่ได้หายไปไหนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดมาปฏิบัติธรรมช่วงเข้าพรรษาเนาะ มาปฏิบัติธรรม7 วันค่ะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ได้3 วันแล้วค่ะ มาวัดได้3 วันแล้วนะคะ มาตั้งแต่วันพฤหัสค่ะเพื่อนๆ มาตั้งแต่วันพฤหัสตอนเย็นเนาะ วันพฤหัสตอนเย็นแล้วก็ศุกร์เสาร์วันนี้วันเสาร์ก็มาได้3 วันแล้วค่ะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ได้หนีหน้าไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังคิดถึงทุกคนอยู่ค่ะ ยังคิดถึงอยู่นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่ามาดามอยู่ไหนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็มีเพื่อนๆจากเยอรมันมาด้วยนะคะ มีเพื่อนๆจากเยอรมันมาด้วยค่ะ มา3 ท่านนะคะเพื่อนๆ มาปฏิบัติธรรมร่วมกันเนาะ ก็บุญนี้ก็เป็นบุญใหญ่ก็เอาบุญมาฝาก FC เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกันเด้อก็มาแจ้งข่าวมาบอกข่าวให้ทราบกันเนาะว่ายังอยู่ค่ะ ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน ขอพักสักอาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆ ขอพักสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็ออกจากวัดไปกลับไปถึงบ้านก็จะอัปเดตวิดีโอถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ทราบกันเนาะว่าแต่ละวันมาดามมาอยู่วัดเนี่ยทำอะไรกันมั่ง ก็เมื่อวานก็ได้ไปเดินทะเลเนาะก็ได้คลิปจากทะเลมาก็ประมาณ10 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็มาทักทายเพื่อนๆ กลัวเพื่อนๆลืม แต่มาดามเนี่ยไม่เคยลืมเพื่อนๆเลยค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะ 11:30ค่ะ 11:30พอดีก็ถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าเสร็จอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็มาดามก็มาทักทายเพื่อนๆเนาะก็คิดถึงค่ะ คิดถึงไม่อยากหายไปนาน ไม่อยากหายไปนาน แค่2-3 วันนี้ก็คิดถึงแล้วค่ะ วันนี้ก็ต้องมาออกมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆเพื่อนๆมีอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าคิดถึงทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะอ้อและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย